อีกหนึ่งวายร้ายสไตล์หัวหน้าแก๊งมาเฟียแห่งเมือง gotham ผู้ที่มาพร้อมกับความแปลกประหลาดเกินคาดคิด เนื่องจากเขาเป็นแค่หุ่นกระบอกไม้โง่ๆก็เท่านั้น สวัสดีครับชาว Hobby Corner ในวิดีโอนี้เราจะมาสำรวจต้นกำเนิดของอีกหนึ่งตัวร้ายของแบทแมนที่เรียกได้ว่าโคตรแปลก คิดได้ยังไง กับหุ่นกระบอกไม้ที่มีชื่อว่า Scarface กับนักเชิดหุ่นที่เรียกกันว่า The Ventriloquist นั่นเอง คำว่า ventriloquist ที่จริงมีความหมายว่านักแปลงเสียงนะครับ ใช้ความสามารถในการโยนเสียง ไม่รู้ในพจนานุกรมไทยมีหรือเปล่านะ แต่ภาษาอังกฤษเขาเรียกกันว่า throwing voice หรือการขว้างหรือโยนเสียงนั่นแหละ มันคือการดัดแปลงเสียงตัวเองให้เหมือนกับว่าพูดอยู่จากอีกที่หนึ่ง โดยที่ปากของตัวเองไม่ขยับ
What'd you leave that window open for? This ain't no meat locker. I'm cold.
Yes, sir, I'll shut it right now.
ซึ่งปกติเขาก็มักจะใช้กันในการเล่นหุ่นกระบอก ให้เหมือนกับว่าหุ่นกระบอกเป็นคนพูด นั่นเอง
And you wonder where the heck is the sound coming from?
ดังนั้นในวิดีโอนี้ผมจะแปลคำว่า ventriloquist ว่าคนเชิดหุ่นหรือนักเชิดหุ่นแทนนะครับ จะได้พูดง่ายๆหน่อย ventriloquist พูดเยอะๆแล้วลิ้นพันกัน และที่ผมบอกไปในช่วง intro ว่าหุ่นกระบอก Scarface เป็นแค่หุ่นไม้โง่ๆ ที่จริงก็ไม่ค่อยถูกต้องสักเท่าไหร่ครับ หุ่นกระบอกไม้ตัวนี้อาจเรียกได้ว่าเป็นหุ่นไม้ต้องคำสาปหรือหุ่นไม้ผีสิงเลยก็ว่าได้ ซึ่งเดี๋ยวผมจะขยายความต่อในช่วงท้ายคลิปนะครับ ตอนนี้เรามาเริ่มกันจากเบสิกดีกว่า หุ่นกระบอก Scarface และคนเชิด ปรากฏตัวครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ใน Detective Comics ฉบับที่ ห้าร้อยแปดสิบสาม เมื่อยาเสพติดชนิดใหม่แพร่กระจายในหมู่วัยรุ่น เป็นเหตุให้แบทแมนต้องทำการสืบสวน และสาวไปถึงไนท์คลับของแก๊งมาเฟียหน้าใหม่ ที่หัวหน้าแก๊งเป็นเพียงหุ่นกระบอกไม้ชื่อ Scarface ซึ่งเอาจริงๆเถอะครับ หุ่นกระบอกไม้มันจะไปเป็นตัวการได้ไง ตัวการที่แท้จริงมันก็ต้องคือนักเชิดหุ่นเบื้องหลังที่ชื่อ Arnold Wesker นี่แหละ ที่เป็นคนควบคุม Scarface ทุกอย่าง แต่เท่าที่ทุกคนเห็นก็เหมือนจะตรงข้ามเลยครับ มันกลับดูเหมือนว่าเป็นหุ่น Scarface เองที่เป็นคนควบคุมเวสเกอร์ งงเลยใช่ไหม ใครควบคุมใครกันแน่ ผมว่าคนเขียนเขาก็อยากให้เรางงนี่แหละครับ ง่ายๆก็คือเวสเกอร์ทำเหมือนกับว่าหุ่น Scarface ในมือ ก็คือหัวหน้าของเขา โดนสั่งให้ทำนู่นทำนี่ก็ทำหมด โดนดุ โดนตะคอก โดนตบ โดนตีโดยเจ้าหุ่น Scarface อยู่ตลอด เนื่องจากจริงๆแล้วเวสเกอร์เป็นคนที่ไม่ชอบความรุนแรงครับ บ่อยครั้งเขามักจะไม่ค่อยเห็นด้วยกับการกระทำของ Scarface ที่ป่าเถื่อนและรุนแรงสักเท่าไหร่ โดยที่ตอนท้ายหลังจากที่แบทแมนจับทั้งคู่ส่งเข้าคุกได้สำเร็จ ผมว่าผู้คุมเขาก็คงงงๆกับอาการของเวสเกอร์นะ เลยจับทั้งเขาและหุ่นโยนใส่ห้องขังเดียวกันไปเลย คิดดูสิ ถึงกับต้องตัดชุดนักโทษให้หุ่นด้วย และเพื่อต้องการลดโทษเวสเกอร์ก็ได้บอกกับผู้คุมว่าเขาจะเปิดเผยกระบวนการของแก๊งทุกอย่าง แน่นอนว่าเจ้าหุ่น Scarface ได้ยินอย่างนั้นก็ได้ด่าทอและอัดเวสเกอร์ซะเลย ซึ่งตอนแรกนี้เราเราคนอ่านก็ไม่รู้เลยครับว่าเฮียเวสเกอร์แกเล่นละครหรืออาการหนักแบบนี้จริงๆ แต่ที่อาการหนักจริงๆก็น่าจะเป็นพวกลูกน้องในแก๊งนี่แหละครับที่บางคนเชื่ออย่างสนิทใจเลยว่า Scarface มีชีวิตจริงๆ อาจเป็นเพราะคนเชิดทำได้โคตรเนียน หรือพวกเขาอาจจะหลับหูหลับตาเชื่อก็เป็นได้ เนื่องจาก Scarface เป็นหัวหน้าที่โคตรฉลาด คิดแผนการนู่นนี่ได้แยบยลมีความน่าเกรงขามอย่างมาก แม้จะเป็นแค่หุ่นกระบอกไม้ ส่วนใครที่ไม่เชื่อแล้วไปล้อเลียน Scarface ว่าเป็นแค่หุ่น ก็มักถูกยิงตายคาที่ตรงนั้นทุกคนเลยครับ มาต่อกันที่เนื้อเรื่องของพวกเขาในคอมิกกันอีกนิดนึงนะครับ หลังจากที่ Scarface และคนเชิดหุ่นถูกปล่อยตัวออกมาจากคุก พวกเขาก็ค้นพบว่าไนท์คลับของแก๊งได้ถูกยึดโดยแก๊งคู่อริเป็นที่เรียบร้อย การเจรจาได้เกิดขึ้น และหุ่น Scarface ที่ไม่ยอมเงียบปากสักที ก็ได้โดนกราดยิงใส่จนเละ ตัว arnold wesker ไม่เห็นว่า Scarface นิ่งเงียบไปก็ดีใจสิครับ ในที่สุดเขาก็เป็นไทสักที ปาร์ตี้คนเดียวดื่มเหล้าทั้งวันจนเมาแอ พร้อมบอกว่าว่างๆเดี๋ยวเขาจะไปลองหางานสุจริตทำดู แต่ติดอยู่อย่างเดียวครับ เมื่อลูกน้องอีกคนหนึ่งที่ชื่อไรโน่ดันเก็บซากของ Scarface มาด้วย แล้วเก็บใส่กล่องวางไว้แถวๆที่พวกเขาอยู่ วันดีคืนดีก็มีเสียงขอความช่วยเหลือของ Scarface ออกมาจากกล่องซะได้ ซึ่งตรงนี้อาจอธิบายได้ว่าเวสเกอร์ที่กำลังเมา อาจโยนเสียงเป็น Scarface อย่างไม่ได้ตั้งใจทำราวกับว่า Scarface ยังไม่ตายนั่นเอง ซึ่งมาลองคิดๆดูแล้วผมก็ไม่รู้ว่าจริงๆเป็นไปได้หรือเปล่านะ ที่ทำเหมือนกับว่าให้เสียงเราออกมาจากกล่องที่อยู่อีกด้านหนึ่งของห้อง แต่แบทแมนก็ได้เคยทำเทคนิคประมาณนี้นะครับ ในคอมิกช่วงหลังจากนี้ทำเหมือนกับว่าคนที่อยู่โต๊ะถัดไปเป็นคนพูดอะไรประมาณนั้น โดยจากที่ผมลองหาจาก YouTube ก็ค้นพบว่าคนที่เซียนจริงๆ เขาสามารถแปลงเสียงให้เหมือนกับว่าพูดออกมาจากโทรศัพท์ก็ยังได้เลยนะ
Hello?
Who's this? Who's that?
Who's who?
What's going on? Very good.
Sounds real.
So do you. Thanks.
He met me.
Who are you?
I'm Jack.
And I'm Terry. Who's Terry?
มาดูเนื้อเรื่องในคอมิกกันต่อ เมื่อเห็นว่าหัวหน้ายังไม่ตาย ไรโน่จึงได้ทำการซ่อมแซม Scarface จนเหมือนใหม่ เป็นเหตุให้เวสเกอร์ยังคงต้องเดินทางสายอาชญากรรมแบบนี้ต่อไปอย่างไม่เต็มใจครับ เอ๊ะ หรือว่าเต็มใจกันแน่นะ ต้นเหตุมันก็อยู่ที่เขาไม่ใช่หรือไง ดังนั้นแล้วเพื่อเป็นการคลายความสงสัย เราลองไปสำรวจคอมิกต่อๆไปที่จะเล่ารายละเอียด origin ของทั้งสองกันครับ ในคอมิก Showcase เก้าสิบสี่ ฉบับที่ แปด และ เก้า เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ได้ทำการเล่าถึงจุดกำเนิดของหุ่นกระบอกไม้ Scarface เมื่อหลายปีก่อนณคุก Blackgate ที่ตั้งอยู่บนเกาะห่างออกไปจากตัวเมือง gotham ที่คุกแห่งนี้ใช้วิธีการประหารนักโทษด้วยการแขวนคอมาแล้วนับร้อยปีครับ แต่จู่ๆในคืนหนึ่งก็เกิดเหตุฟ้าผ่าใส่แท่นไม้แขวนคอนักโทษจนพังลงมา นั่นทำให้ gotham ต้องเปลี่ยนวิธีการประหารนักโทษไปตั้งแต่วันนั้นครับ จากนั้นเรื่องราวได้มาโฟกัสที่หนึ่งในนักโทษของ Blackgate ที่มีชื่อว่าโดนิแกน โดยปกตินักโทษจะใช้เวลายามว่างในการอ่านหนังสือครับ ซึ่งหนังสือที่ผู้คุมเลือกให้เดนิแกนก็คือหนังสือคู่มือการเป็น ventriloquist นั่นเอง ตอนแรกเดนิแกนเซ็งเลยครับ หนังสืออะไรดูน่าเบื่อชะมัด แต่เนื่องจากเขาเลือกอะไรไม่ได้ จึงได้ลองอ่านมัน และฝึกฝนตามไปเรื่อยๆ เขาก็ค้นพบว่าเขามีความสามารถในด้านนี้ครับ และได้โชว์คุยกับมือตัวเองให้ผู้คุมคนเดิมได้ดู ผู้คุมก็อึ้งเลยครับ และแนะนำว่าภายในคุกจะจัดเวทีการแสดงประจำปี โดนิแกนควรไปหาหุ่นกระบอกดีๆสักตัวมาด่วนๆเลย ซึ่งเดนิเกนก็ทำตามที่ผู้คุมพูดเลยครับ เขาเจอท่อนไม้ประหลาดสีแดงในห้องเก็บของ แน่นอนว่าท่อนไม้ดังกล่าวก็คือเศษซากของแท่นไม้แขวนคอนักโทษที่ได้พังลงมาจากเหตุฟ้าผ่านั่นเอง เดนิเกนได้ใช้ท่อนไม้อันนี้ในการทำหุ่นกระบอกขึ้นมา ก่อนที่จะตั้งชื่อให้กับมันว่าวูดดี้ จากนั้นเดนิเกนได้ใช้ความสามารถที่เรียนมาโชว์ให้ผู้ชมณเวทีการแสดงถึงกับต้องประทับใจกันหมด แต่ก็มีเรื่องแปลกประหลาดอย่างหนึ่งเกิดขึ้นกับวูดี้ครับ เมื่อวูดี้ได้หลุดปากพูดถึงแผนการแหกคุกของเดนิแกนโดยวิธีการขุดผนังห้องขัง แน่นอนว่าคนดูต้องคิดว่ามันเป็นแค่มุกการแสดงเท่านั้นครับ แต่ที่จริงไม่ใช่เลยครับ เดนิแกนได้หลุดให้วูดี้พูดมันออกไปอย่างไม่ได้ตั้งใจ นี่เขาบ้าไปแล้ว หรือวูดี้มันเริ่มที่จะมีความคิดเป็นของตัวเองกันนะ อยู่มานานวันเข้าก็ได้มีนักโทษหน้าใหม่มาถูกขังร่วมกับโดนิแกนครับ เขาคนนี้ก็คือ arnold wesker ของเรานั่นเอง ก่อนที่จะไปเล่าเนื้อเรื่องกันต่อ เรามาโฟกัสที่ตัว arnold wesker กันสักแป๊บหนึ่งก่อนนะครับ ในคอมิก Batman Shadow of the Bat ฉบับที่ ห้าสิบเก้า ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ และได้มีโอกาสเห็น arnold ในช่วงวัยเด็กกันเล็กน้อยครับ ตั้งแต่เด็กแล้วที่ arnold จะไม่ค่อยชอบให้ใครหัวเราะเยาะเท่าไหร่ เขามักจะหัวร้อนง่ายกับเรื่องแบบนี้ตลอด และเราก็ได้เรียนรู้กันครับว่าพ่อแม่ของ arnold ได้ถูกรถพุ่งเข้าชนจนเสียชีวิต มีเพียงแค่ arnold คนเดียวเท่านั้นที่รอดชีวิตมาได้ นั่นแหละครับท่านผู้ชม ช่วงชีวิตของ arnold wesker จะมีเล่าถึงเพียงแค่นิดเดียวเท่านั้น ถ้าให้ผมตีความต่อก็คือเหตุการณ์ในวัยเด็กนี้ก็คือจุดเริ่มต้นของอาการป่วยทางจิตของเวสเกอร์ และอารมณ์หัวร้อนนิยมความรุนแรงที่เขาเก็บไว้ในก้นบึ้งของจิตใจ จนมาถึงเหตุการณ์ในคอมิก Showcase เก้าสิบสี่ ที่เวสเกอร์หัวร้อนแทงคนตายในร้านเหล้าเป็นเหตุให้เขาต้องมาติดคุกอย่างที่เห็นนั่นเอง โดยหลังจากที่ร่วมห้องขังกับโดนิแกน วูดี้ก็ดูจะสนใจในตัวเวสเกอร์เป็นพิเศษครับ เป็นเหตุให้โดนิแกนโกรธและซัดไปที่หน้าเวสเกอร์หนึ่งที โทษฐานพยายามที่จะแตะต้องวูดี้ของเขา เวลาผ่านไปอีกเล็กน้อย ในขณะที่โดนิแกนต้องออกไปปฏิบัติงานนอกห้องขัง ทิ้งให้วูดี้ต้องอยู่กับเวสเกอร์ตามลำพัง เวสเกอร์เกิดเหงาและได้ลองหยิบวูดี้มาเล่น ในตอนนั้นเวสเกอร์ยังโยนเสียงไม่เป็นครับ ทำให้วูดี้เป็นแค่หุ่นกระบอกไม้ธรรมดาที่ดูไม่มีชีวิตชีวา แต่เมื่อโดนิแกนกลับมาที่ห้องขังและเห็นเวสเกอร์เข้า ทำให้เขาต้องจัดการซัดเวสเกอร์ยกใหญ่อีกครั้งหนึ่งเพื่อเป็นการสั่งสอน และในคืนวันนั้นเองที่เวสเกอร์ไม่อยากมีชีวิตอยู่อีกต่อไปแล้ว เนื่องจากต้องติดคุกไปตลอดชีวิต เพื่อนคุยด้วยก็มีแค่หุ่นกระบอกไม้วูดดี้ที่เขาแตะต้องไม่ได้ด้วยซ้ำ แต่ทันใดนั้นเองหุ่นไม้วูดดี้ก็เกิดพูดกับเขาขึ้นมาจริงๆครับ สั่งห้ามไม่ให้เวสเกอร์ผูกคอตาย ตอนแรกเวสเกอร์ก็งงสิครับเจ้าวูดดี้มันพูดได้ยังไง แต่เขาก็ได้ตีความว่ามันต้องเป็นโดนิแกนที่หลับอยู่แน่เลย ที่เป็นคนละเมอพูดเสียงวูดดี้ขึ้นมา ตัวที่วูดดี้ยังคงพูดต่ออีกครับ เขาเล่าถึงอุโมงค์หลบหนีที่โดนิแกนขุดทิ้งไว้เมื่อนานมาแล้ว ที่ตอนนี้เขาเกิดป๊อตไม่กล้าหนีซะงั้น แต่วูดดี้ที่อยากหลบหนีจึงได้บอกให้เวสเกอร์ฆ่าโดนิแกนทิ้งซะ และพาเขาหนีออกไปด้วยกันดีกว่า โดยเวสเกอร์ที่ตอนแรกไม่เห็นด้วยอย่างแรง ก็ได้ทำใจยอมรับ และทำตามที่วูดดี้พูดครับ เขาได้จับโดนิแกนแขวนคอแทน จากนั้นก็ได้คลานผ่านอุโมงค์ไปเรื่อยๆ โดยที่ปลายทางมียามสองคนเฝ้าท่าเรือออกจากเกาะอยู่ครับ แน่นอนว่าวูดดี้ก็ได้สั่งให้เวสเกอร์ฆ่าคนทั้งสองทิ้งซะ หลังจากนั้นเวสเกอร์พร้อมกับหุ่นกระบอกไม้ในมือ จึงได้ขโมยเรือและขับมาที่เมือง gotham เพื่อเป็นการพรางตัวทั้งคู่ได้ทำการปล้นร้านเสื้อผ้า แต่งตัวสไตล์มาเฟียสุดจ๊าบ ต่อมาวูดดี้จึงคิดแผนการใหญ่ได้ ความคิดที่จะตั้งแก๊งมาเฟียตัวเองขึ้นมา แต่ก่อนที่จะถึงขั้นนั้นวูดดี้ต้องการให้เวสเกอร์ฝึกโยนเสียงตัวเองให้เทพก่อน เขาจะได้ดูมีความน่าเชื่อถือ และวูดดี้ก็เกลียดชื่อของตัวเองมาตั้งแต่แรกแล้วครับ ตั้งแต่บัดนี้ไปเขาต้องการให้ทุกคนเรียกเขาว่า Scarface ดูเผินๆแล้ว Scarface กับ Ventriloquist จะไม่มีความสามารถอะไรที่เกินเลยมนุษย์ทั่วไปครับ ตัว Arnold Wesker เองไม่ได้มีความสามารถในการต่อสู้ใดๆอ้อแต่ความสามารถอย่างหนึ่งที่น่าเซอร์ไพรส์มากๆ ก็คือการป้องกันการถูกสะกดจิตครับ เขาสามารถป้องกันพลังของตัวร้ายอย่าง Psycho Pirate ที่มีพลังในการเปลี่ยนแปลงความรู้สึกของผู้อื่น อย่างที่เห็นในคอมิกแบทแมนหลัง Rebirth ง่ายๆก็คือมีเพียงแค่หุ่น Scarface เท่านั้นครับที่สามารถควบคุมเวสเกอร์ได้ และแน่นอนอีกหนึ่งความสามารถของเวสเกอร์ก็คือการโยนเสียงนั่นแหละที่สามารถทำออกมาได้ดีมาก แต่ก็ยังพอมีข้อจำกัดบางประการอยู่ครับ เขาไม่สามารถทำให้ Scarface ออกเสียงตัว B ชัดๆได้
Show 'em who's boss. Ah.
ใครที่สงสัยว่าทำไมก็ลองทำตามดูกันได้นะครับ การโยนเสียงคือต้องให้เราอ้าปากค้างไว้เล็กน้อยตลอด พอให้เสียงลอดออกมาได้ แต่ทีนี้เราจะออกเสียงตัว B ที่จำเป็นต้องหุบปากตอนเริ่มไม่ได้แล้วครับ ดังนั้นแล้วเสียงตัว B จะกลายเป็นเสียงตัว D หรือตัว G แทน ก็เลยทุกครั้งที่ Scarface พูดว่า Batman ในคอมิก มันจะกลายเป็นคำว่า Gatman แทนครับ เป็นรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆที่คนเขียนใส่มาด้วยตลอด มาถึงตอนนี้เรามาลองตอบคำถามที่ทุกคนน่าจะสงสัยมาตั้งแต่เริ่มคลิปนะครับว่าสองคนนี้มันยังไงกันแน่ สรุปแล้ว Scarface มีชีวิตจริงๆ หรือเปล่า ซึ่งใน Detective Comics ฉบับที่ แปดร้อยสี่ สิบสี่ ฮีโร่สาวแนวเวทมนต์อย่างสแทน่าก็ได้บอกไว้ว่าปกติสิ่งของจำพวกตุ๊กตาหรือหุ่นกระบอกจะเป็นเหมือนทางเชื่อมหรือประตูสู่พลังลี้ลับเหนือธรรมชาติอยู่แล้วยิ่งตัวหุ่น Scarface มีความเฮี้ยนสูงทำมาจากแท่นไม้ที่ไว้ใช้สำหรับแขวนคอนักโทษที่สังหารนักโทษไปแล้วเป็นจำนวน สามร้อยสิบสาม ชีวิต แต่ที่ตัวหุ่นจริงๆไม่ได้มีชีวิตเป็นของตัวเองนะครับเหมือนอย่างตุ๊กตาต้องคำสาปอันโด่งดังอย่างแอนนาเบลก็ไม่ได้มีชีวิตเช่นกันแต่มันเป็นเหมือนทางผ่านให้ภูตผีปีศาจเข้ามาสิงสถิตเฉยๆครับตามที่เขาว่ากันนะนะ ซึ่งในเคสของเวสเกอร์นี่ Scarface ก็เป็นเหมือนตัวแทนอีกบุคลิกหนึ่งของเวสเกอร์ครับบุคลิกหัวร้อนนิยมความรุนแรงที่เวสเกอร์เก็บไว้มาตั้งแต่เด็กที่เมื่อได้รู้จักกับ Scarface อีกบุคลิกหนึ่งของเขาจึงได้ส่งผ่านไปยังตัวของหุ่นกระบอกตัวนี้นั่นเองซึ่งเวสเกอร์จะควบคุมบุคลิกของเขาใน Scarface ไม่ได้และปล่อยให้ตัวเขาเองเป็นฝ่ายถูกควบคุมคิดดูง่ายๆน่าจะคล้ายกับ Two-Face เลยนะครับที่เก็บทั้งสองบุคลิกที่ต่างกันอย่างสุดขั้วไว้ในคนเดียวกันแต่ทั้งสองบุคลิกของ Two-Face จะมีอำนาจพอกันปกติแล้วจะไม่มีใครเหนือกว่าใครจะตัดสินใจการกระทำด้วยการโยนเหรียญหัวก้อยไม่เหมือนกับเวสเกอร์ที่บุคลิกภายในหุ่นกระบอก Scarface จะคอยชักจูงและขู่บังคับบุคลิกหลักของเขาแทน โดยเอาจริงๆแล้วเวสเกอร์เป็นคนที่มีนิสัยดีและน่ารักคนหนึ่งเลยทีเดียวฮาร์ลีควินเคยเล่าไว้ว่าตอนที่เธอถูกขังอยู่ในอาร์แคมวันแรกๆเธอได้เกิดเครียดหนักอยากฆ่าตัวตาย ซึ่งเธอก็มีเวสเกอร์นี่แหละที่คอยแสดงหุ่นกระบอกให้กำลังใจเธอแต่ฮาร์ลีก็มักสังเกตเห็นเวสเกอร์ถูกบูลลี่โดย Scarface อยู่ตลอดทำให้เธออดสงสารเวสเกอร์เป็นไม่ได้ครับ โดยมันยังคงมีเรื่องราวลี้ลับเกี่ยวกับ Scarface ที่บางทีก็ยังหาคำตอบไม่ได้อยู่นะครับมีช่วงหนึ่งที่หุ่นกระบอก Scarface เกิดสูญหายใครที่ไปพบเจอและเก็บ Scarface มาได้ก็จะพบเจอกับเรื่องราวร้ายๆที่มักจะจบด้วยความตายของใครสักคนซึ่งก็ไม่รู้ว่าเป็นความบังเอิญหรืออะไรนะครับแต่หลายๆคนก็มักเชื่อว่ามันก็คือวิญญาณของนักโทษทั้งสามร้อยสิบสามชีวิตนี่แหละที่ยังคงสิงสถิตอยู่ในเจ้า Scarface และคอยหมายปองเอาชีวิตผู้อื่น และต่อมาที่ผมยังไม่ได้เล่าก็คือมีหญิงสาวคนที่ได้มีโอกาสถือครอง Scarface เป็น ventriloquist ต่อจากเวสเกอร์ด้วยครับและยังมีหญิงสาวคนถัดไปอีกที่มีพลัง metahuman ถือครองหุ่นไม้อีกตัวหนึ่งที่ชื่อเฟอร์ดี้ซึ่งหน้าตาของเจ๊คนนี้ก็ดูเหมือนจะหลุดออกมาจากหนังผีเลยทีเดียว ส่วนใครที่ชื่นชอบเรื่องราวของ Arnold Wesker กับหุ่นกระบอก Scarface ก็ช่วยกดไลค์วิดีโอนี้หน่อยนะครับเหมือนเดิมใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็พิจารณากดไว้ด้วยนะครับจะได้มารับฟังเรื่องราวแบบนี้ต่อๆไปอีกขอขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมนะครับ